ไป นะครับเข้ากอง ไป ได้แล้วไปแล้วไปแล้ว ยังไงยังไง หืม เมื่อกี้ก็พังกรงกันอย่างนี้ใช่ไหม กินข้าวไหมครับ กินข้าวไหมครับพี่เกรด กินข้าวไหมครับเตอครับ กินข้าวไหม ก็เดี๋ยวเช้านี้ของโอ๊ตนะครับก็คือเดี๋ยวจะอาบน้ำก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะ ไป ให้อาหารเด็กๆอะไรกันนะครับอีกสักพักหนึ่งเบลก็เดี๋ยวรอดูของเบลแล้วกันว่าเขาจะทำแล้วอาจจะตัดต่อคลิปอะไรเงี้ย เดี๋ยวดูที่ของโอ๊ตก็ตามนั้นครับ ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วเนาะก็จริงๆเราวันนี้เราเป็นคิวของการ ล้างกรงนะครับตอนเช้านี้เราจะล้างกรงทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการถูพื้นด้วย ครับโอเคเดี๋ยวลองไปดูเบลกัน สวัสดี
สวัสดี
ทำอะไรอยู่ ตัดคลิปอยู่ คือช่วงเช้านี่ก็จะตัดคลิปหมดเลยเหรอ เขาทำอะไรมั่ง
เขาดูไม่ดีอ่ะ
โอเคงั้นไปก่อนนะ
เขาจะเอาไข่เจียวอ่ะ เขาจะเอาไข่เจียวอ่ะ
เดี๋ยวเอาไข่เจียวให้ เนี่ยเราสามารถเอาอันนี้ไปเจียวได้ไหม
นะ ไม่ได้ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bluebellboo คลิปนี้นะคะทุกคนก็คือ Morning Routine ของพวกเรานะคะว่าในแต่ละวันเนี่ยพวกเราทำอะไรกันบ้างนะคะ อันดับแรกเลยเดี๋ยวนี้เราตื่นมาปุ๊บเนี่ยคือเรากินข้าวเลยนะคะ เพราะว่าตอนเย็นเนี่ยเราจะกินข้าวน้อยลงนะคะ เพราะว่าเบลกำลังควบคุมน้ำหนัก ใช้คำว่าควบคุมน้ำหนักนะคะไม่ได้ไม่ โอ้ยทำไมเสียงทอดดังจัง
ไปข้างนอกสิ
เสียงทอดดังมากแล้วจะถ่ายคลิปยังไงอะ
ไปอยู่ข้างนอกไปอยู่ข้างนอก
โดนไล่ออกมาแล้ว นะคะ <laughs> โวยวายเกินไปเบลใช้คำว่าควบคุมน้ำหนักนะคะ เพราะว่าเบลไม่ได้ลดน้ำหนักเนาะยังลดไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าลดเนี่ย มันจะทำให้เบลไม่สามารถทำงานได้นะคะ แล้วมันจะเครียดเกินไปนะคะ เพราะว่าเบลเนี่ยมีภาวะ panic attack อยู่นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเบลทำอะไรที่มันเกินเลย <laughs> เกินตัวเองเกินไปนะคะ เดี๋ยวสภาพจิตใจมันจะย่ำแย่นะคะ แล้วเดี๋ยวน้อง panic จะมานะคะ ก็เลยทำได้แค่ควบคุมน้ำหนักแบบว่าไม่ทำให้มันเพิ่ม control ให้มันไม่เพิ่มไปกว่านี้อะไรอย่างนี้นะคะ รอเวลาที่เหมาะสมกว่านี้เนาะอาจจะแบบว่ารอให้เบลมีคลิปล่วงหน้าก่อน เพราะว่าหลังจากนี้นะคะ ทุกคนเบลจะลงคลิป ทุกวันเลยติดต่อกันเป็นเวลา 3 เดือนสิ้นปีนี้เบลต้องลงให้ทุกวันเลยนะคะ จะไม่มีวันไหนที่เบลจะไม่ได้ลงคลิปเลย ดังนั้นเบลก็ต้อง สู้ๆแล้วก็ผลิตคลิปให้ได้เยอะๆนะคะ คนแบบนี้ได้ พอแล้วพอแล้ว ถ้าสมมติว่าเขาเปลี่ยนใจอยากกินไข่ดาวแล้วได้ไหม
ถ้าไม่อยากกินไข่ดาวแล้ว
อยู่ๆพอมานั่งตรงนี้แล้วรู้สึกเหมือนมี feel อยากกินไข่ดาว เฮ้ยนี่คลิปใครเนี่ย นี่คลิปใครอ่ะ โอ้ยเพิ่งลงเมื่อวานนะคะ
มากินข้าวหิวแล้ว
พิวข่าว ลำดับที่2นะคะก็คือการล้างกรงนะคะ มีหลายคนถามเนาะเลี้ยงสัตว์เยอะขนาดนี้ไม่เหม็นหรอพี่ ความเหม็นเนี่ยมันมีอยู่แล้วเนาะเพราะว่าด้วยความที่เด็กๆเยอะเนาะยังไงเขาก็ต้องอึต้องฉี่ทุกวันถูกไหมคะมันต้องมีความเหม็นอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าถามว่าแบบอุ้ยเหม็นมากมากมายไหมเนี่ยมันอยู่ที่การทำความสะอาดด้วย
คือถ้าเกิดแนวนี้ต้องอย่างนี้จริงๆอ่ะ
เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยเยอะไหม เยอะนะคะ เยอะมาก และเดี๋ยวเราก็จะเอาพวกนี้นะคะ ไปใส่ทรายแมวกันนะคะ เพื่อที่จะกลบกลิ่นนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะกันฉี่นะคะ เพราะว่าเบลกับโอ๊ตเนี่ยจะล้างกรงแบบนี้นะคะ วันเว้นวันเนาะ ห้องเด็กเสร็จแล้วนะคะทุกคนต่อไปก็คือการกวาดพื้นแล้วก็ถูพื้นนะคะ อันนี้เบลก็จะทำวันเว้นวันเหมือนกันนะคะ ทุกเช้านะคะ ตือก็จะฟาดฟันกับอีโต๊ะสีดำเนี่ย
คือเมื่อเช้ามันปั้มมันด้วยอ่ะ
เหรอ
ก็เลยพังหนักเลย โต๊ะแทบคว่ำอ่ะ
คือทุกคนที่เห็นว่ามันเยอะเนี่ย มันมาจากใต้โซฟานะคะ
นี่ออกแบบมาเพื่อให้กวาดง่ายขึ้นแล้วนั่นเนี่ย
ตรงโอ๊ตเนี่ยรกสุดแหละ เพราะเขาไม่ค่อยได้ทำ
Bluebell พูดเป็นทุกอย่าง
เอาลวกๆก่อนแล้วกันนะ
โอเค เดี๋ยวในระหว่างที่เบลไปถูพื้นเดี๋ยวว่าจะไปให้อาหารนะครับทุกตัวเลย โอเค
มืดจะมืดมืดจะมืด ทุกคน ใส่คอนแทคได้แล้วแต่ยังแสบตาอยู่ หมายถึงว่าพอมันเจอแสงมากๆมันแสบตาควรจะต้องถอดหรือควรจะต้องใส่หรือยังไงดีเนี่ยโอ๊ต
โอ้โหแค่น้ำตาไหลแล้วไม่ไหวหรอก ไม่ไหวหรอกไหนดูดิ มือไม่ขึ้นแค่นี้ยังจะใส่อีกบ้าแล้วจะออกไปข้างนอกได้ไงล่ะบ้า
เออมาถอดก็ได้
ถ้าเจอแค่นี้แบบ ปวดตาก็ไม่ไหว
<laughs> น้ำตาไหล ถอดก็ได้ อันดับต่อไปนะคะทุกคนเบลก็จะมาตัดต่อคลิปนะคะ เดี๋ยวนี้เบลจะแบ่งตัดนะคะ เป็นตัดในมือถือบ้าง ตัดในคอมบ้างนะคะ เบลใช้โปรแกรมนี้ตัดต่อ รูปตัวปลาเนี่ยค่ะ มันสะดวกดีนะ มันทำให้เบลแบบไม่ต้องไปนั่งอยู่หน้าจอคอมนานๆ บางทีเรานั่งชิวๆ แบบว่า นอนกระดิกเท้า ก็สามารถที่จะ ตัดคลิปวิดีโอได้
เฮ้ยนี่อัดอยู่ปะ หน้าเขาติดอยู่ <laughs> เป็นผีเลย
โอ้ไม่รู้ว่าอัดอยู่นะคะทุกคน เอื้อ มาแล้ว ปกติเนี่ย morning routine ของเบลก็คือหลังจากที่เบลทำความสะอาดเสร็จ เบลก็จะนั่งทำคลิป ไปจนถึงเที่ยงนะคะ เพราะว่าช่วงเวลาตอนเช้าเบลรู้สึกว่าเบลทำงานได้ดีที่สุดทำงานได้เยอะที่สุดเขามีภารกิจนะคะ ว่าต้องเอาแว่นมาปะ
เออ
จะไปซ่อมแว่นนะคะ แต่ไม่ได้เอาแว่นมา เพราะว่าแว่นโอ๊ตอ่ะมันหักเนาะ โอ๊ตก็เลยเอากระเทปมัดไว้ก็ต้องไปซ่อมแว่น แล้วก็ไม่ได้เอาแว่นมาคืออะไร
ดูหนังฉลาม เดี๋ยวแกตัดคลิปเสร็จเดี๋ยวก็ลบคลิปเนาะถ้าเกิดแกลงแล้วเนาะ
อ๋อ ตัดเสร็จแล้วลบคลิปเลย
ไม่ ก็ตัดแบบ render อะไรเสร็จอะไรเงี้ย
ลงแล้ว เที่ยง 11 นาทีนะคะ ก็ เลยเวลามาแล้ว มันจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
อาจจะนะ
โอเคนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็คือมันมีเพลงอยู่ข้างบนนะคะ มันอาจจะโดนลิขสิทธิ์ได้ดังนั้นเบลขอปิดคลิปก่อนเลยแล้วกันเนาะเที่ยง 11 นาทีแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ สัตว์เลี้ยงอาจจะเป็นแค่ส่วนเติมเต็มเล็กๆในชีวิตของเรานะคะ แต่ว่าเราคือทั้งหมดในชีวิตของเขาเลยดังนั้นก็ต้องดูแลเขาให้ดีๆนะคะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยทุกคน โอเค อย่าโดนนะ ต้องทำเสียงแบบว่า บ๊าย บาย